โอเคนะครับผมทุกคนก็สวัสดีเพื่อนๆชาว LineRangers ทุกคนด้วยนะครับ เราจะมาวิเคราะห์หน้านี้กันอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะเอาความสามารถนี้เป็นแบบว่า ตัดสินเลยนะครับผมว่ามันควรใช้ skill ไหนนะครับผมในแต่ละตัวเนาะเราเอาที่หนึ่งของโลกเป็นแบบว่าแบบอย่างเลยทุกคน โอเค เราจะมาวิเคราะห์เอเรนนะครับผมแล้วก็รีไวล์นั่นเองนะครับผมทุกคนครับมานี่ไม่ใช่ที่หนึ่งของโลกนะทุกคนอันนี้คือ top ตำนานเลยนะเราเอาเขาเป็นตัวอย่างนะทุกคน ก็เราจะมาวิเคราะห์รีไวล์กันก่อนเลยนะครับผมทุกคนครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผม ส่วนรีไวล์เนี่ยจะเป็นสายว่องไวนะครับผมทุกคนครับ ซึ่ง ความเร็วในการโจมตีเร็วนะครับผมความเร็วในการเคลื่อนที่เร็วนะครับผมเป็น ranger ที่ค่อนข้างจะรวดเร็วพอสมควรนะครับผม ยกเลิกภาวะอมตะของศัตรู4วิขัดขวางการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องของศัตรู4วิสร้างความเสียหาย 3,000%ของพลังโจมตี skill นี้พี่มองว่า ขัดขวางการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องเนี่ย มองว่าโอเคอยู่นะยกเลิกภาวะอมตะของศัตรู4วิสร้างความเสียหาย 3,000 คำว่าสร้างความเสียหาย 3,000 เนี่ยพี่มองว่ามันยังธรรมดาอยู่นะครับผม แล้วก็ขัดขวางการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องคือหลายๆตัวมันมีแล้วอะซึ่งถ้ามองว่าก็ยังธรรมดานะยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูก็ตัวเซลลี่ ไม่ใช่ดิทุกคนหลายๆตัวก็มีนะทุกคนอ่ะแล้วก็เรามาดู skill ที่ 2 กันเลยนะครับผมเพิ่มอัตราใช้ทักษะ 50% ก็ยังเฉยๆนะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 150% 7 วิ พี่บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าให้พี่ตัดสินตอนนี้นะ พี่ไม่อ่านเจ้าเอเรนเลยนะ พี่บอกเลยว่าเจ้าเอเรนเนี่ยติด meta ได้นานกว่ารีไวล์ 100%เลยนะครับผมด้วยความสามารถแรกนะครับผมทุกคนครับเคลื่อนที่ไปยังกองทัพของศัตรูยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูสร้างความเสียหาย 3,600% ของพลังโจมตีในพื้นที่น่ะ skill น่าปวดมากๆเลยนะครับผมแล้วก็พ่วงมาด้วย skill ที่2นะครับผมสร้าง barrier ในพื้นที่ 4 วินาทีเพิ่มพลังชีวิต 400% 7 วิเพิ่มอัตราการลงทักษะ 60% 7 วิซึ่งดูดีกว่ามากๆเลยนะครับผมแล้วก็อันนี้เนี่ยคือเขาใช้เป็นฟื้นฟูแร่ธาตุนะครับผมทุกคนแล้วก็มีหยุดเวลาด้วยนะครับผมแต่เจ้ารีไวล์เนี่ยก็มีหยุดเวลานะและนี่คือแบบความสามารถที่เหมาะสำหรับมันก็คือพายุหิมะนะทุกคน ยังไงต่อให้ความสามารถเนี่ยมันจะเหมือนกันนะแต่พี่มองว่าเอเรนเนี่ยติด meta นานกว่า 100% นะครับผมทุกคนครับ ซึ่งคลิปนี้ก็สรุปได้เลยนะครับผมว่า <laughs> คลิปนี้มาเร็วไปเร็วนะผมสรุปง่ายๆเลยนะทุกคนว่าเอเรนเนี่ยจะติด meta ได้นานกว่านะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าผมคลิปนี้วันนี้2คลิปนะทุกคนแค่นั้นแหละแล้วก็เดี๋ยวโฆษณานิดนึงนะ ruby 2,300 กับตั๋ว104 ใบนะครับผมเราจะมาสุ่มกันในเดือน collabo นะอย่าลืมฝากมาติดตามชมด้วยนะกดไลค์กดกระดิ่งและเป็นทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยหรือว่าต้นเดือนหน้าเนี่ยพี่จะมาแบบว่าใกล้ๆเดือนหน้าเนี่ย collabo น่าจะมาแล้วแหละทุกคนน่าจะวันที่31อ่ะเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มกาชาให้ดูอย่าลืม subscribe ก็กดกระดิ่งและเป็นทั้งหมดนะเดี๋ยวสุ่มกาชาให้ดูทุกคนเจอกันคลิปตอนนั้นได้เลยแล้วทุกวันก็มีคลิปให้ดูแน่นอน <laughs> โอเคไม่มีอะไรแล้วทุกคนสวัสดีครับผม